ตอนนี้ทีมงานจิตอาสาภาคประชาชน ไม่มีสังกัด กำลังจะเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ ของ แม่พริกอำเภอแม่พริกที่บ้านต้นธง ตำบลแม่ปุ อำเภอแม่พริกจังหวัดลำปาง ซึ่งก็มีหลายหน่วยงานลงพื้นที่แล้ว ตอนนี้ได้เดินทางมาถึง บริเวณที่ น่าจะข้ามไม่ได้สะพานนี้ น่าจะยังข้ามไม่ได้ ตะกี้เขาหันเรือกลับไปหลายลำแล้ว ตอนนี้เช็คดูข้างหน้าว่าไปได้ไหม ถามกันนั่นละถ้าเขาจะได้กลับถอย
เดี๋ยวไปทางพุ่นได้ก่อน จะผ่านไปอำเภอแม่พริกอะครับ อ๋อ นึกว่าน้ำสะพานมีปัญหา อ๋อครับครับขอบคุณครับ
สะพานน่าจะข้ามไม่ได้
ขอบคุณครับ
กับ ปักหมุดมึงเถอะมาเนี่ยอย่างก็มันบ่ฮู้ว่ามันต่างดีกำดีอ่ะ ไอ้นั่น นะครับกลับเป็น ออกไปวน
ขับรถเรือ
ออกเส้นพุ่น
โอ้นี่รถนี่ดู ปิดทาง
แถวบริเวณ พื้นที่ บ้านจอมปิงแล้วก็บ้านนาแก้วตะวันตกตอนนี้น้ำแห้งแล้วเนาะก็ต้องไป ตังลุ่มที่น้ำมวลน้ำจากตังบนที่ไหลลงไปตังลุ่มอยู่ ตอนนี้แถวแม่พริกสบปราบแม่พริกแล้วก็ อำเภอเถินเนาะ ตลอดลุ่มน้ำแหละเพราะมวลน้ำจากตังบนนี่ไหลลงไป มันก็ท่วมลงไปเรื่อยๆ อันนี้เข้าไป มันมาตั้งเนี่ย มันไปเจ็ดตัง
ทางเดิน
นะครับ อ๋อ ตั้งน้ำจะว่าได้ จริงๆอันไปตรงตั้งที่อาจารย์บอกไปถึงแยกทางกันเร็ว ขึ้นสะพานไป
สี่แยก 11 นั่นน่ะ
เออ ตัดออกนาแก้วตะวันตกตรงไปอะ ตรงเข้าไปซุปเปอร์เลย อันนี้จะไปออกปุ้นอะ ทุ่งปูด้าย หาดปูด้าย หาดปูด้าย
หาดปูด้าย
สายนี้ก็เดินละ ออกหาดปูด้าย หาดปูด้าย สะพานหาดปูด้าย จะใจ้ได้ก็อากาศพูด พระเจ้าเขากลับออกกั๋นตั้งแพร่
เขาย้อนออกไปกี่เป็นสิบเนาะ
ใช่ หาดปูด้าย ถามไม่เดินนะ